สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon วันนี้มาส่งงานนะครับกับ Toyota Fortuner นะครับ สตาร์ทรถครับ สตาร์ทรถมานะครับ Daylight Audi Style จะกวาดซ้ายขวาหนึ่งทีนะครับ ไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่ขึ้นมาติดเป็นวงแหวน BM Style นะครับ ขอทางครับ ไฟเลี้ยวของ Daylight นะครับ จะเป็นเชิญ running นะครับ ปิดเลี้ยวครับ เปิดต่ำครับ คันนี้นะครับจากโคมเดิมนะครับ เป็นหลอดฮาโลเจนมานะครับ ลูกค้าบอกไม่สว่างนะครับ เข้ามาอัปเกรดนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ BI-VOX 9.1 Black Edition นะครับ พร้อมด้วยระบาดนะครับ ตัวนี้เป็น CAN bus 55 วัตต์นะครับ สูงครับ โปรเจคเตอร์ทางร้านเราเป็นไบซีนอนสูงต่ำในตัวนะครับ ดูแสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ นี่นะครับ เส้นกระดอกคมๆนะครับ แสงเข้มๆนะครับ สูงครับ ยกไฟสูงทีสว่างทั้งซอยนะครับ ดูแสงผ่านฟิล์มครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ